ครับ สวัสดีครับ ผมนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ขอกราบเรียนท่านพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ด้วยองค์พระธาตุเชิงชุม ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสกลนคร เดิมสร้างเป็นปราสาทหินทราย ศิลปะสมัยขอม มีจารึกอักษรขอมโบราณไว้ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก แต่องค์พระธาตุปัจจุบันเป็นศิลปะล้านช้าง ด้วยการเวลาผ่านไป ทำให้ทองคำที่หุ้มปลียอดองค์พระธาตุเชิงชุม ซึ่งมีสามส่วน มีการสึกกร่อนและลอกล่อน ทำให้องค์พระธาตุดูไม่งดงาม ด้วยเหตุนี้คณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร ร่วมกับจังหวัดสกลนคร พุทธศาสนิกชนจังหวัดสกลนคร และมูลนิธิพุทธภูมิธรรม ได้ดำเนินการหุ้มทองคำปลียอดองค์พระธาตุเชิงชุมทั้งสามส่วน โดยส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ยังเหลือส่วนที่สาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร ร่วมกับจังหวัดสกลนคร และมูลนิธิพุทธภูมิธรรม ได้มีโครงการหุ้มทองคำปลียอดองค์พระธาตุเชิงชุมส่วนที่สาม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้ทองคำหนัก แปดจุดหนึ่งสาม กิโลกรัม ซึ่งจะดำเนินการในห่วงระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบแปด สิบเก้า จะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์และแสดงพระธรรมเทศนา รวมทั้งสมโภชปรียอดทองคำองค์พระธาตุเชิงชุม ส่วนวันที่ ยี่สิบ เป็นพิธีถวายปรียอดทองคำองค์พระธาตุเชิงชุม หรือการยกปรียอด ทองคำขึ้นติดตั้ง เริ่มดำเนินการเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ในโอกาสนี้ในนามของชาวจังหวัดสกลนครทุกภาคส่วน ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศรวมทั้งในประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะจากประเทศสปป.ลาว ได้มาร่วมพิธีหุ้มทองคำปรียอดองค์พระธาตุเชิงชุมส่วนที่สามเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพร้อมเพรียงกัน ขอบคุณครับ